Kun lidt, det er ikke så meget. ล้างรถไปในตัว ไหนว่าอยู่เมืองนอกสบาย ก็ได้ have venti flu also. นกไม่มีน้ำเลย ให้ลุงเอาน้ำใส่ในอ่างไว้ให้นก นกสาธารณะ <laughs> นกอิสระกินนะคะ ให้นกอิสระกิน เดี๋ยววันนี้ต้องรดน้ำต้นไม้ดอกไม้ตรงนี้บ้าง โอ้ โอ้คอแห้งเลย อยู่น้ำ โอ้ย หิวน้ำหิวน้ำ อู้ยขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลย ร้อนมากเลยทุกคน จะให้ดูผักชี ผักชีเขา ผักชีเริ่ม เขาเรียกว่า เริ่มขึ้นต้นแล้วเนี่ยนะคะ ดูอันเนี้ยงามงามป้าโมนาตัดไปกินแล้วรอบนึงนะคะ เนี่ย ต้นงามงามขึ้นต้นแล้วว่า ป้าโมนาต้องถอนแล้วมั้ง เพราะว่าป้าโมนาก็อยากได้รากเขาเหมือนกันนะคะ ผักชีผักชีนะคะ ผักชีขึ้นแซมกับไม้เนาะ Can you get it when here?
De mangler ikke.
Den her.
De mangler ikke.
Min grøntsager, de mangler vand.
Nej.
บอกลุงว่าผักชีฉันต้องการน้ำ ลุงบอกว่าไม่อดนาย
Det er grøntsager, det er.
อ่ะ det er blomster det er uh, hvad hedder
Nej, bare,
ja blom
bare dø.
den her hvad hedder solen.
Solsikke.
Ja, solsikke. ถอนแล้วถอนทิ้งแล้ว <laughs> มารู้อีกทีคือตอนถอนแล้ว Den her vandที่รู้เอาซะ ให้ลุงเอาน้ำให้ ใส่ในอ่างนกด้วย นะคะ เอาไว้ให้นกนกตัวน้อยๆมากินนะ Den her også.
Den er fuld.
Ja.
Den skal ikke mere vand i.
Nej, de skal have vand i.
Det er vand nok.
Nå. Du giver dem vand. บอกให้เอาใส่ให้หน่อยนะ
De har vand.
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยว เสียง สิ
De får vand.
อืมได้ stop ได้
Den er god.
Den her ja ดูไม้ซื้อ ดูต้นหอม เป็นหอมหัว ใหญ่แต่คราวนี้
Vi mangler ikke vand.
มันงา
Det er fordi, vi har fået.
ม Ja
Vi har haft de graver op. Du har bare ikke gravet op.
อ๋อ
Det er for hurtigt til, det får vand.
Ja อ๋อ
For fanden.
เล่นซืนเด็กเป็นแกนแวน
Du har ikke noget ro, du har. Du prøver.
เออ เราบอกว่าผักชีเรา
Det er kun fordi, vi har det derhen gravet op.
อยากได้น้ำ แกก็บอกว่าไม่ต้องอยากได้น้ำ
Du er til at høre.
นายนาย stop stop ดิแบน ชอบเอาน้ำมาสาด โอเค กระหล่อมกระแหลม ผักชี
Kun fordi vi har det derude. Vi er nødt til at vande.
โอเคโอเค นี่ อันนี้เดี๋ยวพอนั้นเดี๋ยวดอกเขาจะสีแดงจะสวยมากเลยนะคะทุกคน